ถ้าลูกค้าเข้ามาในบริษัทนะครับ ตั้งแต่ ขับรถเข้ามาเลยจะเจออะไรก่อนน้องเตอร์ลูก
เจอ รถครับ รถครับ
อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
อะไรวะ
เชิญคุณพ่อเข้าไปแทนนะครับ
ไม่รู้ เดี๋ยว ไม่รู้หรอกพี่ก็มีแผนกไหนบ้าง อะไรวะ ไม่รู้เลยสักอย่างเลยเรียกอะไร
ลืมไปเลย ลืมไปเลย
กระบะไรเดอร์
กระบะไลเนอร์ครับ
รถที่นี่นะครับ คอนเซปต์เฮียนะ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
<laughs>
สวัสดีครับเฮียทีสมชายนะครับ
เตอร์สมชายนะครับ
วันนี้ยามเย็นนะครับเฮียทีได้มีโอกาสอยู่ที่บริษัทปกติไม่ค่อยอยู่นะเตอร์เนาะ
ใช่
แล้วตอนนี้ลูกชายปิดเทอม รูปหล่อชื่ออะไรลูก
ไม่เป็นเธอ พัตเตอร์ครับ
เดี๋ยวพาดูนะครับว่าการทำงานของน้องๆนะครับทำงานอะไรกันบ้าง ถ้าลูกค้าเข้ามาในบริษัทนะครับ ตั้งแต่ ขับรถเข้ามาเลยจะเจออะไรก่อนน้องเตอร์ลูก
เจอ รถครับ รถครับ
ไม่ใช่ เจอนี่ ห้องขาย ศูนย์อันนี้ไง
อ๋อ
ห้องทีมขายลูก
ห้องทีมขาย
โอเค
อ๋อ
นะครับ มีนะครับพนักงานมืออาชีพนะครับ ช่วย เลือกรถและช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าในการออกรถง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ร้านขายรองเท้านะครับ <laughs> จะโอ นี่ดูโอ้โห ทีมการมืออาชีพนะครับ แล้วก็ รถจอดนะครับ ในร่มนะย้ำนะรถที่นี่ทำไมต้องจอดรถในร่มน้องเตอร์
เพื่อไม่ให้รถร้อนนะครับ
ไอ้ทำไมรถถึงร้อนล่ะ
ถ้ารถร้อนมันก็จะไม่ดีเสียสภาพการใช้งานของรถครับ
สบายไงไม่ต้องเท้าเอวสบาย
ครับ
เป็นไง เสียภาพยังไงลูก
จะทำให้ รถเสื่อมสภาพรถใช้งานไม่ดีครับ แล้วก็ลูกค้าเวลาลูกค้า ซื้อไปใช้มันจะใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ
ความหมายก็คือถ้ารถตากแดดนะลูกมันจะทำให้สีด่างสีแบบไม่สวยสีไม่เงา นะถ้าอยู่ในร่มสีจะสวยกว่า
ใช
และตาม่ลูกยางขอบต่างๆเนี่ยจะไม่เปื่อย
ใช่
รถอยู่ในร่มหมดเลยนะครับรถที่นี่นะ เดินมานะครับ เมื่อกี้เราเห็นห้องทีมขายหรือห้องเซลล์แล้วนะครับมาดูหลังบ้านนะครับ ที่นี่พนักงานนะครับ80 คนนะครับ ห้องนี้นะเตอร์พาเข้าไปชมเลย เข้าไปเลย ใส่เท้าเข้าไปเลยลูกใส่เข้าไปเลย มีแผนกไหนมั่งไม่ต้องเท้าเอว เดินเข้าไปฮะ
เออ ไม่
อะไร
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า
อะไรวะ
เชิญคุณพ่อเข้าไปแทนนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้แล้วพี่ก็มีแผนกไหนบ้าง อะไรวะ เสียหมดเลย
อันนี้น่าจะเป็นไอทีครับ
นี่ เดินเข้าไปเลยแนะนำเลยเตอร์อันนี้แผนกอะไรบ้าง นี่แผนกบัญชีนะครับพี่เขาหน้าเก๊กมากเลยขึม แผนกบัญชีการเงินนะครับมีอยู่4คนนะครับ แล้วก็แผนกไอทีกราฟิก แผนกสต็อกนะครับแผนกติดตามคุณภาพนี่ แล้วก็ นี่น้องตุ๊กนะครับนั่งอยู่เนี่ย เงินช้าเงินเร็วนะครับตามมาน้องตุ๊กได้เลยนะครับแผนกการเงิน นะ แล้วก็น้องผมด้านหลังผมน้องทองนะครับ น้องชื่ออะไรเนาะชื่ออะไรผมทองชื่อพี่อะไร
ปาล์มครับ
แผนกอะไรลูก
บัญชีอะ
<laughs> ทะเบียน
ไม่รู้ครับ
ต้องมาทำงานกับพ่อทุกวันแล้วเนี่ย ถามแผนกอะไรก็ไม่รู้จักแผนก เดี๋ยวเราต่อไปนะครับ ไปมาดูแผนกที่ ควบคุมคุณภาพของสินค้านะครับ นี่ อันนี้ศูนย์ซ่อมนะครับเราดูด้านหน้านะ บริษัทนะครับ ห่วงใยลูกค้าที่ออกรถไปทุกคนนะเต้ยเนาะ
ครับ
ทำไมเราต้องมีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเองลูก
เพื่อจะได้ซ่อมรถเอ้ยซ่อมรถเวลารถพังหรือชำรุดนั่นเองนะ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือปรับสภาพก่อนขายนะครับรถมือสองทุกคันย้ำนะรถมือสองทุกคันเนี่ยซ่อมแน่นอนนะ
ใช่
ถ้าบริษัทสมชายไม่ซ่อมให้ลูกค้าต้อง ตึงตึงตึง ไปซ่อมเอง
ก็ ใช่ครับต้องไปซ่อมเองครับ
<laughs> นะเพราะว่าแม้แต่รถป้ายแดงออกมาบางทียังต้องดูแลเลย
ใช่
ใช่ไหมถึงระยะก็ต้องเปลี่ยนแบตถึงระยะต้องเปลี่ยนยางนะครับเราเลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้เลยมีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเอง เพื่ออะไรเพื่อควบคุมคุณภาพและบริการ ให้มีมาตรฐาน นะครับ ดูกันนะ มีลิฟต์ยกรถนะครับ4ตัวนะครับ น้องเป้ทำอะไรลูกเป้ อะไรลูก สวัสดีลูกเอาเปลี่ยนแหลกพวงมาลัยทำไมถึงเปลี่ยนลูก โอเค มาไหนแหลกอยู่ไหนลูก หยิบแหลกมาหยิบแหลกพี่หน่อย รถที่นี่นะครับ คอนเซปต์เฮียนะยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ <laughs>
<laughs>
น้ำมันรั่วนะ ถ้า เราซ่อมได้แต่ว่าไม่ซ่อมดีกว่าเราเปลี่ยนแหลกใหม่เลย ไอ้ ฮะ อันนี้นี่ตัวจี๊ดในท้องเรื่องนะครับถ้าจำกันได้นะฮะ อ๋อคันนี้เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่เนาะ แม็กใหม่ยางใหม่แล้วก็นี่แหลก ไททันนะครับแหลกใหม่นะ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ลิฟต์ขนาดลิฟต์ยังใหม่เลยดูดิ ลิฟต์ยังใหม่อ่ะ แล้วก็ ช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เดินเดินเกลื่อนๆนี่ช่างทั้งนั้นนะ ไม่ <laughs> ใช่เด็กเสิร์ฟนะ <laughs> เฮ้ยช่างหลอน
ไม่ครับ
นี่เป็นไร
ลูก
ฮะ
ลูก
ลูกแล้ว
ลูกจ้าง
<laughs> แล้วไปหาหมอบ้างไหมเนี่ย
ไม่ไปครับไม่เจอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เจอโรงพยาบาล
ไปไม่เจอโรงพยาบาล เฮียไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรนะเจอแต่คนแบบนี้ <laughs> ตู้เครื่องมือมาตรฐานนะ นี่ ดูเครื่องมือกันฮะ มากกว่า300ชิ้นนะ สุดยอดไหมครับ นี่ เพื่อคุณภาพรถที่ส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ มา อันนี้อะไรใหม่นะน้องเตอร์
ครับ
มีอะไรบ้างลูกแนะนำหน่อย
ก็มี แบตเตอรี่นะครับ
แบตใหม่นะครับกรองอากาศใหม่นะ
นี่แบตใหม่
และกรองต้องเป็นกรองของ
ครับ toyota ครับ
แท้นะครับ
ครับของแท้
เป็นอะไหล่ของ toyota แท้นะ
ครับ
แม้แต่น้ำยานะครับหล่อเย็นนะครับ
อืม
ผ้าเบรกนะครับนี่ผ้าเบรกใหม่ หัวเทียนก็หัวเทียนใหม่นะ เห็นไหม คือที่นี่อะไรที่ต้องซ่อมนะเราซ่อมให้เลยเปลี่ยนให้เลยไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีอู่สีมาตรฐานนะครับ10 กว่าอู่นะ แล้วก็อันนี้เป็นสต็อกยาง รถรอเข้าคิวซ่อมวางแผนตามศูนย์ซ่อมนะ แล้วก็มีตู้เครื่องมือ เรามีตู้เครื่องมือทั้งหมด4ตู้แบบเมื่อกี้นะเรามีห้อยยกรถ4ตู้มีตู้เครื่องมือ4อัน มีที่เจียจานเบรก แล้วก็ที่ถอดล้อถ่วงล้อ มาตรฐานไหม เตอร์ข้างหน้าอะไรลูก ไม่รู้เลยสักอย่างเลยเรียกอะไร
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
กระบะไลเนอร์
กระบะไลเนอร์ครับ
เดี๋ยวพามาดูนี่อันนี้นี่ มาพาไปดูทีม ทำให้รถสะอาด เราแยกงานชัดเจนล้างห้องเครื่องซักพรม แล้วก็ ฟอกภายใน ขัดสีขัดไฟตา แล้วก็ เรามีทีมที่ทำเบาะนะเบาะรถทุกคันเนี่ยเราปรับสภาพเบาะ รถมือสองสภาพป้ายแดงนะ
นี่นะคะ
เห็นไหม ถอดเบาะมาซักถ้าเป็นเบาะกำมะหยี่นะเราถอดมาซักเหมือนซักเสื้อผ้านะแล้วก็ตากแดดอบ แล้วก็มาใส่รถ
อืม ครับ
ถ้าเป็นเบาะหนังก็ฟอกถ้าหนังไม่สวยก็หุ้มให้ใหม่เลย พอเก็บการเรียบร้อยก่อนนะฮะก่อนขึ้นขายก็ลงเงาขัดสีขัดไฟตาแล้วก็ใส่น้ำหอมให้เรียบร้อย <laughs> นี่อาจารย์เกียร์นะครับ
ครับ
ทำได้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นรถ <laughs> อาจารย์เกียร์ทำงานเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ติดฟิล์ม
ฮะ
ติดฟิล์มซ่อมซีดีแล้วก็
ติดแฟ้ม ซ้อมไซเดย์
ทำกระจกครับ
เป็นหมดนะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะอาจารย์เกียร์นะครับ อยู่นี่กี่ปีแล้ว
4-5 ปีแล้วครับ
ก็9 ปีดิ
4เกือบ5 ปี
<laughs> ก็เมื่อกี้บอก4กับ5ก็นึกว่า9 ปี บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้อยากพาเนาะ
ครับ
มาดู ว่าแผนกที่นี่ทำอะไรกันบ้างนะน้องเตอร์
ใช่
ฝากลูกชายนะครับที่เคารพ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พ่อลูก สมชายคาร์เซ็นเตอร์